อ่าได้มาใหม่นะครับกรงไก่ไข่มือสองอ่า กรงแฝด กรงแฝดหกช่องนะครับ อ่ามือหนึ่งผมไม่ทราบนะครับมือหนึ่งน่าอยู่ประมาณ อ่าหนึ่งมือเอ้ยขออภัยครับหนึ่งพัน หกร้อยบวกลบนะครับ อ่าชุดนี้ผมได้มา ชุดละห้าร้อยนะครับชุดละห้าร้อยอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนตั้งราคานะครับก็ อ่า คนที่ คนที่ คนเจ้าของเขานะครับตั้งราคานะครับก็ สำหรับผมก็ยังสวยนะครับยังไม่เป็นสนิมเลย คือดูดูลายดูอะไรยังไม่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับใช้งานเล็กน้อยนะครับใช้งานเล็กน้อยแต่ว่า เจ้าของไก่เขาปล่อยไก่ลงพื้นนะครับเนี่ยดูครับ คราบอะไรยังไม่มีแทบจะไม่มีในมีแต่คราบแบบเป็นคราบ สกปรกเล็กน้อยนะครับ สวยๆเลยนะครับเหล็กยัง ใหม่ๆนะครับ ได้มา